พี่น้องชาวราศีมีนครับ ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เส้นทางการงานท่านเด่นมากๆนะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน มีโอกาสที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ และที่สำคัญคือการเงินมีโอกาสที่จะโดดเด่นร่ำรวยได้มากเหมือนกันนะครับ แต่ท่านยังมีปัญหานะครับ มีเรื่องต้องสะสาง มีเรื่องที่จะต้องจัดการ และมีเรื่องที่จะต้องระวังด้วยนะครับ ท่านจะอยู่ในปัญหาตลอดไป หรือว่าจะหาทางออกให้ได้นะครับ คลิปนี้มีคำอธิบาย มีคำตอบไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวราศีมีนครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีมีน ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดือนส่งท้ายปีว่าเราจะส่งท้ายปีนี้ด้วยอะไรบ้างนะครับ เราจะเจอปัญหาอะไร เราจะพบการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะมีโอกาสร่ำรวยหรือไม่ในเดือนส่งท้ายปีนี้ เรามีแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแนวทางชีวิตอย่างไรนะครับ หมอฮักได้ทำคลิปพยากรณ์ออกมาเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็อยากจะแนะนำว่าก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ อะไรที่เป็นข้อเตือนใจก็ควรที่จะ พิจารณาไว้บ้างนะครับ รับไปปรับใช้ รับไปเป็นแนวทางระมัดระวังป้องกันก็คงจะไม่เสียหายนะครับ อย่าพิสูจน์ว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วเราจะพุ่งไปเพื่อพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง อันนั้นคงจะไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ก็ฝากกันเป็นแนวทางแบบกว้างๆนะครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมีนก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ หมอฮักก็อยากจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ สินค้าดีๆ มีคุณภาพนะครับ อยู่ใน ใต้ลิงก์นี้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะหาของใช้ ดีมีคุณภาพก็แวบเข้าไปดูกันได้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะครับในเส้นทางของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและการแก้ไขมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ เอาเรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานชาวราศีมีนจะมีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ ควรจะ ดีอกดีใจหรือไม่นะครับหรือว่าจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสิบไม้เท้า งานดีนะครับงานเด่น งานมั่นคงนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตำแหน่งงานที่ดีมาก ท่านจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับมีตำแหน่งมีบทบาทสำคัญสำคัญ มีงานใหญ่ งานที่ดีกว่าเดิมเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็ต่อยืดยาวไปถึงปีหน้าด้วยนะครับมีโอกาสดีมากในการที่จะพลิกสถานการณ์ที่การงานไม่มั่นคงก็จะเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำ หรือว่าอาชีพส่วนตัวนะครับนี่คือเรื่องที่เด่นประการที่หนึ่งนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานเป็นเด็กถือ เหรียญนะครับก็จะเริ่มมีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมเข้ามาไม่น้อยนะครับในช่วง ธันวาคมนี้นะครับการพบปะกับผู้คนกันที่จะทำงานเป็นหมู่เป็นคณะพบปะสังสรรค์เริ่มมีเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีหรือไม่ก็เป็นการเลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับอะไรมากมายลูกน้องลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรม เหล่านี้นะครับก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าความชื่นอกชื่นใจปัญหาทั้งหลายก็จะขจัดปัดเป่าไปได้เริ่มต้นได้พบกับโอกาสใหม่ๆมีความหวังใหม่ๆเข้ามานะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบรรยากาศการดำเนินชีวิตที่จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นในช่วง เดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สาม ในเรื่องของการงานนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่ก็งาน เดินหน้ามาคู่กับการเงินนะครับ การงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นและการเงินก็จะดีตามมาด้วยรายรับค่าตอบแทนผลประกอบการ ตามมานะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับมีค่าตอบแทนจำนวนเยอะๆนะครับมีเงินแบ่งปันมีอะไรที่ดีๆตามมาอีกมากมาย มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวน ที่มากเป็นพิเศษด้วยนะครับและสุภาพสตรี ชาวราศีมีนนะครับจะเด่นในเรื่องของการเงินเป็นที่สุดนะครับเด่นมากในเรื่องของการเงินงานเด่นเงินดีเยี่ยมนะครับรับทรัพย์จำนวนมากๆรวยนะครับในช่วงส่งท้ายปีนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องที่สอง คือเรื่องของการเงินโดยตรงนะครับจะมีอะไรนอกเหนือจากบอกว่ารวยแล้วนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนที่เป็นเรื่องของ การเงินโดยตรงนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือดาบ ปัญหามานะครับเมื่อกี้บอกว่ารวยอยู่หยกๆนะครับทีนี้ก็จะตามมาด้วยคำว่าปัญหานะครับลูกหลานบริวารนะครับคือคนที่ใกล้ชิดนั่นแหละคนที่เราต้องรับผิดชอบนั่นแหละ อาจจะมีปัญหาให้ ต้องช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นพิเศษในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับนั่นอาจจะเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าลูกหลานบริวารนะครับก็จะมีส่วนในทำให้ท่านต้องระมัดระวังดูแลแก้ไขปัญหาการเงินช่วยเหลือความเดือดร้อนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดถ้วยนะครับก็จะเกิดความเครียดความกังวล ในเรื่องของการดูแลการเงินการบริหารการเงินนะครับอันนี้มีส่วนสำคัญนะครับท่านต้องจัดการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดความอะไรที่ไม่แน่นอนขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าสถานการณ์การเงินแม้ว่าจะดีนะครับแต่ว่าประเด็นของรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับก็เป็นสามดาบนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่การที่ท่านจะเจอใครบางคนทำให้ต้องเสียทรัพย์แบบที่เราเสียรู้พลาดท่าเสียทีเจอปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินมาจากรายได้มาจากความมั่นคงดีเยี่ยมอยู่แล้วต้องระวังในส่วนที่หมอฮักได้แนะนำผ่านไพ่พยากรณ์มาตรงจุดนี้นะครับว่าต้องระวังอะไรบ้างนะครับลูกหลานบริวารมีส่วนที่จะต้องทำให้ท่านเสียทรัพย์ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเกิดข้อผิดพลาดได้ต้องรอบคอบทำให้เกิดความคิดมากมีความกังวลมีความทุกข์ได้ครับ เอาต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักในเดือนส่งท้ายปีนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งมีเดวิลมา ตรงจุดนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งความรักด้วยเดวิลมักจะมาพร้อมกับปัญหานะครับปัญหาความรักสำหรับชาวราศีมีนคือความไม่ลงตัว ความผิดเพี้ยนในบางเรื่องบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะมีการปกปิดข้อมูล มีบุคคลที่สองที่สามเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักทำให้เกิดปัญหานะครับ ไม่ว่าท่านจะเข้าไปแทรกแซงในเรื่องความรักของคนอื่นเขา หรือว่ามีใครเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักของท่าน ก็ล้วนแต่เป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นความรักในช่วงเดือนธันวาคมต้องใจเย็นๆ ต้องมีเหตุมีผลต้องหนักแน่นในการที่จะแก้ไขปัญหาความรักหรือไม่คิดจะมีความรัก ต้องตรวจสอบที่ไปที่มาของคนที่เรากำลังรักกำลังชอบอยู่ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันกรณีที่เราจะไปแทรกแซงเขา หรือไม่กรณีที่เขามีคนอื่นอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อป้องกันความเครียดความกังวลปัญหาต่างๆที่อาจจะตามมานะครับ รวมทั้งคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีตัวแปรตัวแทรกต้องมีเหตุผลต้องใจเย็นๆในกรณีของความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชาดาบนะครับ นี่ก็เรื่องหงุดหงิดชวนให้ปวดหัว แก้ไขปัญหาวันแล้ววันเล่าเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็ต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับ เพราะว่าความไม่ลงตัวยังมี อาจจะเกิดกรณีขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นสติปัญญาความรู้ใจเย็นๆมีเหตุมีผลในการที่จะประคับประคองความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีดาบนะครับ สุภาพสตรี ชาว ราศีมีนนะครับ จะเลือกอะไรเกี่ยวกับความรักจะตัดสินใจอะไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ขอให้ยับยั้งชั่งใจ ใจเย็นๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์ เพราะว่านั่นคือการเลือกที่จะมีผลต่อวงจรชีวิตของท่านต่ออนาคตของท่านไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ในประเด็นความรักดูเหมือนว่าจะยังมีปัญหาต้องหนักแน่นมั่นคงใจเย็นๆนะครับ ก็เป็นแนวทางข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องสุขภาพ และก็เรื่องแนวทางการแก้ไขนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นแปดดาบนะครับแปดดาบคือปัญหานะครับ สุขภาพด้วยนะครับ ปัญหาอาจจะมีภาระมีข้อผูกพัน มีอะไรที่มันผูกมัดชาวราศีมีนไว้กับสิ่งที่รู้สึกว่าอึดอัดสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็นทุกข์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องอะไรที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่ว่ายิ่งดิ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าอึดอัดใจลำบากใจมีความทุกข์มากเป็นพิเศษนะครับ รวมทั้งปัญหาสุขภาพยังต้องรับ รู้ดูแลแก้ไขเยียวยารักษามากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ เป็น สองไม้เท้านะครับอันนี้มองไปไกลๆแล้วนะครับทีนี้ว่ามีทางออกนะครับปัญหามีการเริ่มต้นของปัญหามีการสิ้นสุดของปัญหามีการแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นหนักแน่นมั่นคงใจเย็นๆนะครับเส้นทางการงานใครที่มีปัญหาการงานมาก่อนหน้านี้ท่านก็จะแก้ไขได้คลี่คลายได้แล้วก็เริ่มต้นมีงานเข้ามามีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานได้รับบรรยากาศใหม่ๆของการทำงานมีเพื่อนร่วมงานใหม่มีตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เรื่องของการงานรวมทั้งบางคนก็จะมองไปถึงอาชีพเสริมด้วยนะครับมีงานหลักทำอยู่แล้วก็เพิ่มอาชีพเสริมเข้ามาด้วยก็จะมีโอกาสดีขึ้นมาด้วยนะครับการเงินมีแนวโน้มที่จะรับเงินเข้ามาตลอดค่าตอบแทนผลประกอบการกำไรโบนัสคอมมิชชั่นตามมาตลอดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะมีโอกาสของคำว่าร่ำรวยได้ดีขึ้นได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปโอกาสมีตลอดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับส่วนความรักนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยังมีทางออกนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรักอยากจะเริ่มต้นความรักก็มีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปช้าๆนิดหนึ่งอย่าใจร้อนเกี่ยวกับความรักนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางนะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับ การเงินกับสุภาพสตรี ชาวราศีมีนนะครับการเงินจะเด่นนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้โดดเด่นมั่นคงขึ้นรับทรัพย์จำนวนมากแต่ว่าประเด็นความรักบางคนนะครับอาจจะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็พอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกของท่านในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับคือภาคภูมิใจในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเด่นเยี่ยมนะครับแต่แต่ว่าประเด็นความรักเอาไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีมีนนะครับมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับมีสี่ดาบ สี่ดาบคือเรื่องของคำว่าใจเย็นๆประคับประคองตัวเองเรียนรู้แก้ไขแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพนะครับคือปัญหาสุขภาพยังมีเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพต้องใจเย็นๆอดทนรอคอยโอกาสดีๆนะครับอย่าเพิ่งฝืนตัวเองอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่ตัวเองที่มีความรู้ความสามารถอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำได้อันนั้นอาจจะเป็นการที่ ผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวเองว่าปัญหาสุขภาพยังไม่ค่อยดีต้องอดทนต้องรอคอยนะครับใจเย็นๆอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้ครับ สรุปดวงชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การงานดูจะเด่นที่สุดนะครับ ควบคู่มากับรายได้นะครับ การงานของท่านจะเด่นจะมั่นคงขึ้น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มั่นคงตำแหน่งใหญ่โตขึ้นที่สำคัญคือได้รับงานใหญ่ๆ งานที่มันส่งผลกระทบต่ออนาคต มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองขึ้น นอกจากนี้ยังมีงานที่มีงานสังสรรค์การพบปะการเจรจาการตกลงงานเลี้ยงอะไรเข้ามามากเป็นพิเศษด้วยนะครับ เส้นทางการเงินนะครับก็จะเป็นรายได้มีค่าตอบแทน มีการเงินที่ดีขึ้น มีความมั่นคงรับเงินจำนวนมากๆ มีโอกาสที่จะรวยได้นะครับ นี่คืองานและการเงินที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังเกี่ยวกับการ เงินนะครับ การเงินอาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้ง มีกรณีที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบทำให้คิดมาก เจออะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก มีการอาจจะมีปัญหาของการทะเลาะวิวาทไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วย รวมทั้งลูกหลานบริวารอาจจะมีเรื่องเร่งด่วนให้ช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางต้องระวังนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับยังมีปัญหานะครับ อันนี้หนักแน่นมั่นคงไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าความรักในรูปแบบที่อาจจะผิดเพี้ยนไม่จริงใจขาดอะไรไปบางอย่างปกปิดข้อมูล มีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักเหล่านี้นะครับ จะแก้ไขปัญหาความรักต้องหนักแน่นต้องใจเย็นๆ รวมทั้งคิดจะมีความรักค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ส่วนเรื่องของอุปสรรคและแนวทางนะครับ อุปสรรคคือสุขภาพยังมีปัญหาต้องค่อยๆฟื้นฟู อย่าใจร้อนนะครับ แม้ว่าท่านจะอึดอัดหรือรู้สึกว่าตัวเองจะทำอะไรไม่ได้ถนัดนัก อยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราฝืนอะไรไปมากหรือเปล่า พอที่จะทำได้ไหมหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาตามมาหรือเปล่าเหล่านี้นะครับ ท่านต้องดูดีๆนะครับ ป้องกันสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนทางด้านโอกาสนะครับ การงานจะดีขึ้น ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการงานท่านก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของตำแหน่งงานเรื่องของโอกาสด้านอื่นๆ และมีงานที่เป็นงานสำรองเข้ามาด้วยนะครับ บางคนก็จะมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น การเงินก็จะตามมาร่ำรวยมั่นคงขึ้นนะครับ และก็ความรักค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ยังมีโอกาสสุภาพสตรีชาวราศีมีนนะครับ เด่นในเรื่องของการเงิน เด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ และก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง โดดเด่นมั่นคงมากในเดือนธันวาคมนี้นะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับก่อนจากกันก็ขอแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นี่ครับท่านที่สนใจอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าฝากใครสักคนหนึ่งก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับส่งท้ายปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยคำว่ามั่นคงร่ำรวยรุ่งเรืองสมหวังสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ